สวัสดีครับแฟนเพจชัยณรงค์ทุกท่านครับวันนี้เราจะมาทดลองเลี้ยงตาองุ่นบนอาหารวุ้นนะครับ
เตรียมกิ่งองุ่นนะครับแล้วก็ไปตัดกิ่งมาเตรียมรอ ก็จะใช้กิ่งองุ่นที่ประมาณนี้นะครับ มีลักษณะมีตากิ่งแล้วก็ มีสีน้ำตาลบ้างเล็กน้อยนะครับอย่าเอาสีน้ำตาลแก่ๆนะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะก้อนจะมาตัดประมาณสองข้อนะครับ ตัดสองข้อแล้วก็เอาไป ทำความสะอาดนะครับด้วยการใช้ไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์นะครับอันนี้ผมตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแช่ไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์ประมาณสิบนาทีนะครับ ก็สารละลายไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์นะครับประมาณ สัดส่วนก็หนึ่งต่อแปดนะครับต่อน้ำนะครับ หาซื้อได้ทั่วไปเลยไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์นะครับก็เป็นการฆ่าเชื้อฟอกฟอกตาเรียบร้อยนะครับฟอกตาที่เราจะนำมา เลี้ยงบนวุ้นนะครับ แล้วก็วุ้นอาหารวุ้นที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับเราเตรียมอาหารวุ้นไม่ใช่วุ้นธรรมดานะครับตัวนี้มีสารอาหารอยู่ด้วยนะครับมีปุ๋ยละลายอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ความสะอาดตรงนี้ก็จะเป็น ถูกปิดด้วยพลาสติกแรปนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็ จะพยายามเปิดพลาสติกให้น้อยที่สุดนะครับ เพื่อไม่ให้เชื้อแบคทีเรียลงนะครับ เปิดนิดนึงแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอากิ่งเข้าใส่ข้างในนะครับ แล้วก็เอากิ่งเข้าใส่เลยนะครับก็ปักไปตรงกลางๆและให้ลึกๆนะครับให้พ้นปากแก้วนะครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็ปิดด้วยพลาสติกแรปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ปิดพลาสติกนะครับหลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสนะครับ ก็ปิดด้วยพลาสติกแรปเดี๋ยวเราก็จะใช้ เทปพันอีกทีนึงนะครับเพื่อความแน่นหนานะครับ แค่นี้เองนะครับแล้วเราจะดูว่ามันจะงอกวันไหนเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวเราก็จะ นั่นมาอันนี้เป็นวิธีง่ายๆนะครับในการที่เราจะเลี้ยง กิ่งองุ่นติด กิ่งกิ่งตาองุ่นนะครับด้วย อาหารวุ้นนะครับเพื่อให้เขาเกิดรากแล้วก็ทำเป็นกิ่งพันธุ์นะครับ แล้วค่อยๆเปิดนะครับค่อยๆเปิดนะครับเปิดแรปที่ปิดไว้นะครับ อันนี้ใช้วิธีที่ถูกที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุดนะครับ การฟอกฆ่าเชื้อเราก็ใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับ นะครับมันจะทำปฏิกิริยา oxidizing นะครับกับ พวก แบคทีเรียไวรัสต่างๆนะครับ แล้วก็เนื้อเยื่อนะครับ เอาละแล้วก็ปักลงไป นะครับใน นะครับ ปักไปบนวุ้นนะครับ แบบนี้นะ นะครับเรียบร้อยแล้วก็ปิดแรปนะครับ ปิดให้แน่นนะครับ แบบนี้แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามีกิ่งอื่นอีกเดี๋ยวเราก็จะทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับกิ่งองุ่นที่เราได้มานะครับอาจจะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งเราจะเลือกที่มีตานะครับ ที่มีตาอยู่แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ อาจจะไม่สะอาดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะใช้ไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์นะครับในการฟอกในการทำความสะอาดนะครับ เราก็จะตัดประมาณสองตานะครับแล้วก็สมมุติเราจะเอาตานี้กับตานี้นะครับเราก็จะตัดแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ กิ่งนี้นะครับนะฮะเราจะเห็นสองตานะครับ ตาที่หนึ่งตาที่สองนะครับ เราก็จะทำการ ฟอกด้วยการนำไปใส่ที่ไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์นะครับน้ำผสมไฮโดรเจนนะครับ ปึ้งลงไปนะครับแค่นี้เชื้อโรค แบคทีเรียทั้งหลายก็จะถูกฆ่านะครับเราจะใช้เวลาประมาณแช่ประมาณสิบนาทีนะครับ แล้วก็นำมาใส่ในอาหารวุ้นนะครับแล้วก็มาลุ้นนะครับอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันว่าจะออกรากหรือไม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับเดี๋ยวผมทำแล้วก็จะอัปเดตมาให้เรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามชัยณรงค์ฟาร์มและกดกระดิ่งสีฟ้าแบบนี้ด้วย แบบนี้ถูกต้องครับขอบคุณครับ